สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายกับ FC พี่น้องก็อยู่ในรถ มาส่งดินปลูกพี่น้อง วันนี้มาส่งที่สารคามนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเฝ้ามาส่งแล้วก็จีเฝ้ารอบต่อไปไปส่งที่จังหวัดยโสธรนะครับขอบคุณลูกค้าพี่น้องที่ซอยอุดหนุนนะครับดินปลูกนุ่มนอนนานะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ผมได้มีอาชีพนะครับมีความหวังในชีวิตนะครับ นี่ มีงานทำนะครับอยู่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนี่แหละที่กำลังโด่งดังบ้านเฮานะครับ แร่แรร์เอิร์ธนะครับซึ่งมันเป็นแร่หายาก แร่หายากเขาว่าแร่ตัวนี้นะครับก็ที่ใส่ในอุตสาหกรรมที่มันทันสมัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหน้า จอนะครับหรือว่าในรถดอกรถยนต์นะครับหรือแม้แต่ อาวุธพี่น้องอาวุธสมัยใหม่นี่นะครับก็ใส่แร่แรร์เอิร์ธนะครับเรือรบนะครับใส่เบิดพี่น้องเครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีใส่แร่ตัวนี้เบิดนะครับซึ่งนะครับมหาอำนาจของโลกนี่นะครับสองฝั่งนะครับระหว่างจีนนะครับอเมริกานะครับ ก็แข่งขันกันนะครับเพื่ออยากจะมีแร่ตัวนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่ออหย่างกันวะ เพื่อถ่วงดุลอำนาจนะครับ เพื่อถ่วงดุลอำนาจทีนี้ว่า หันนะครับนายกบ้านเฮานะครับก็ได้ลง ข้อตกลงนะครับ กับสหรัฐเพื่อว่าสิได้มาสำรวจนะครับ พี่น้อง FC สงสัยว่าครับว่าเป็นหยังครับ สหรัฐอเมริกาประเทศจีนนะครับทำไมเขาถึงไม่ทำอุตสาหกรรมแร่ตัวนี้ในบ้านเขา นะครับเขาต้องการแค่ตัวแร่พี่น้อง ที่สกัดแล้วเอาไปใช้ประโยชน์เลยเป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดพี่น้องพวกมหาอำนาจนี่ จริงๆนะครับบ้านเขานี่มันมีพี่น้องบ้านเขาก็มีคือกันแร่ตัวนี้แต่เขาไม่ทำนะครับ แต่เขาไม่ทำเขาเลยหาประเทศอื่นนะครับที่จะมาร่วมการค้าร่วมการอุดมการณ์ของเขานะพี่น้องนะครับประเทศอย่างประเทศไทยแน่พม่าแน่หรือประเทศรอบข้างเขานะครับ แล้วแต่ไผสิดึงกันไปนะครับสิ่งที่เขาไม่ทำนะครับ ก็เพราะนะครับว่า เมื่อมันทำไปแล้วพี่น้อง มันทำลายธรรมชาตินะครับทำให้สภาพแวดล้อมธรรมชาตินะครับว่าสิเป็นภูเขาลำน้ำ ต่างๆนะครับได้รับมลพิษได้รับสารพิษจาก สารเคมีที่มาทำการแยก ตัวแร่นี้ออกมานะครับทำแล้วมันไม่คุ้มนะครับถ้าจะทำในประเทศตัวเองนะครับก็ทำลายประเทศนะครับทำลายธรรมชาติบ้านเขา เขาเลยจำเป็นต้องหานะครับประเทศเล็กๆน้อยๆอย่างเฮานี่นะครับเขาไป ร่วมกับเขาให้ผลิตให้เขานะครับ เพราะว่า ถ้าไปเฮ็ดอยู่ในประเทศเขานี่พี่น้องเอ้ยนะครับประชาชนบ้านเขานี่ด่าตายเลยนะครับแต่บ้านเรานะครับก็ไปทำข้อตกลงนะครับ คือ เขาบอกว่าทำไปแล้วก็สามารถยกเลิกได้นะครับ จริงๆ แล้วมันบ่แม่นสิเว้าจั่งซั้นพี่น้อง การทำข้อตกลงลงไปแล้วนี่นะครับ ถ้าเขาสำรวจ ถ้าเขามาทำไปแล้ว มันยกเลิกได้ก็จริงนะครับ แต่ธรรมชาติ ภูเขาลำน้ำที่มันสูญเสียไปอะพี่น้อง ที่มันได้รับสารพิษต่างๆ น่ะ มันบ่สามารถเรียกคืนความเป็นธรรมชาติกลับมาได้นะครับ การลงทุนแบบนี้นะครับ ไม่คุ้มครับพี่น้อง ผมในความคิดของผมนะ ผมว่ามันบ่คุ้มนะครับ ที่จะเป็นเครื่องมือให้กับประเทศมหาอำนาจพวกนี้นะครับ เอาแร่เข้าไปใช้นะครับ ประเทศพวกนี้นะครับ เอาแร่ไปก็เพื่อต้องการความเป็นมหาอำนาจ ต้องการความเป็นยิ่งใหญ่แต่ประเทศเจ้าของครับ คือเว้าง่ายๆ ซะแม่นภาษาบ้านเฮาก็คือว่า เขาเห็นแก่ตัวนะครับ เขาเห็นแก่ตัวนะครับ อยากจะมีข้อแลกเปลี่ยน อยากจะมีอำนาจในการต่อรองเพื่อหยังพี่น้อง ก็เพื่ออำนาจต่างๆ มันก็สิมาซ่อยในเรื่องการเงินการทหารนะครับ แต่ประเทศอย่างเรานี่ก็คือประเทศแค่ทางผ่าน ประเทศแค่เครื่องมือนะครับ อันนี้ผมก็เว้าให้ FC ฟังนะครับ แล้วแต่มุมมองแต่ละคนจะคิดนะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าได้เงินหลายนะครับ ได้อะไรนะ มูลค่าทางเศรษฐกิจมันหลายนะครับ น่าจะคุ้มค่านะครับ แต่สำหรับผม ผมมองเลยครับว่าเงินสิได้หลายปานใดก็ซ่างนะครับ แต่นะครับ สิ่งที่มันเป็นมลพิษนะครับ การทำลายธรรมชาติแบบนี้นะครับ มันบ่สามารถสิซื้อคืนได้นะครับ เงินเนี่ยมันไม่สามารถซื้อเวลากลับคืนมาได้นะครับ บอกว่าเฮ็ดไปโลดนะครับ คันมันบ่ดีเฮาก็ยกเลิก อันนั้นมันยกเลิกได้อยู่พี่น้องนะครับ แต่ไอ้เรื่องความเป็นธรรมชาติต่างๆ นะครับ ความที่ธรรมชาติมันสร้างไว้ มันสวยงามอยู่แล้วนี่ เฮาไปทำลายมันนี่พี่น้อง เฮาสิเรียกคืนมาได้จั่งใดล่ะ แม่นบ่ เรียกคืนมาไม่ได้นะครับ แล้วก็แร่เอิร์ธนี่มันมีอยู่ทั่วโลกพี่น้อง มันอยู่ในขวด ไอ้ก้อนหิน มีอยู่ในแร่อันนี้ต่างๆ นะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีในการแยกนี่นะครับ บ้านเฮานี่ มันยังเฮ็ดบ่ได้นะครับ สหรัฐอเมริกา ประเทศจีนเนี่ย เทคโนโลยีทันสมัยกว่าเฮานะครับ เขาเลยแยกได้ แล้วเขาแยกได้แล้ว เป็นหยังคือบ่แยกในประเทศเขา ก็เพราะว่าจั่งซี้ล่ะนะครับ เพราะว่ามันทำลายธรรมชาติ ทำลายสิ่งแวดล้อม มันไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้มที่จะไปทำลายภูเขา มันบ่คุ้มสิไปทำลายแม่น้ำในบ้านเขา เขาก็เลยเลือกประเทศอย่างเฮาเข้าไปเฮ็ดนะครับ ประเทศอย่างเฮาก็ต้องการเงินก็ต้องไปเฮ็ด แค่ความคิดสั้นๆ นะครับ แค่ต้องการเงิน แค่ความคิดสั้นๆ แต่ระยะยาวนี่ เงินมาแล้วก็สิมาฟื้นฟูธรรมชาติ สั่วมันสิกลับคืนมาได้พี่น้อง เวลาที่มันสูญเสียไปนะ เงินนั่น มันซื้อคืนบ่ได้ดอกนะครับ อันนี้ก็เว้าให้ FC ฟังนะครับ ขอบคุณ FC หลายๆ นะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนา ลองคิดดูครับพี่น้องว่ามันคุ้มหรือมันเสียนะครับ ที่เราจะได้นะครับ จากการทำเหมืองแร่พวกนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ